อยากให้เว้าถึงความรู้สึกนะครับระหว่างโครงการที่เขาขอมานี่มีความรู้สึกอย่างไรดีประมาณใดครับหรือว่าเอ๊ะบ่น่าขุดเลย
โอ้ก็ดีแห้งอยู่แล้วค่ะเพราะว่าอยากได้มาโดนแนวนี่เนาะ
จะได้มาโดน
แม่น
ขอโดนบ่ครับก็จะได้
ก็บ่โดนค่ะเพราะว่าได้ยินข่าวก็คือขอเลยนะค่ะ
อยากได้
อยากได้แห้ง
โอ้ บัดนี้การเรียนรู้ต่างๆในการต่อยอดนี่ ศึกษาข้อมูลทั้งไหนเนี่ยครับ
ศึกษาส่วนมากนำพี่นำน้องนั่นล่ะค่ะ
เบิ่งของเขา
แม่นค่ะ
ช่องทางออนไลน์ได้เบิ่งบ่ครับพวก
ก็เบิ่งเป็นบางอย่างนะคะ
YouTube พวกหนังก็พอเบิ่งอยู่
จ้า จ้า
โอ้ครับนี่เรื่องของการเทินมาตอนนอกกล้วยไว้จังซี่ได้ความรู้จากไสครับ
จ้า ตัวนี้ก็ก็คือพี่น้องเพิ่นเฮ็ดมาก่อนน่ะนะเพิ่นก็แนะนำ
เขาไปเบิ่งของเขา
จ้า
โอ้ครับจากการสังเกตจากการถามเนาะ
จ้า
แล้วก็ที่สำคัญใส่หยังอะปูนขาวบ่น่ะ
ใส่ปูนขาวเพิ่นว่ากันเชื้อราเพิ่นว่าค่ะ
เพิ่นว่าเฮาก็จัดเลย
ก็จัดนำเพิ่นอีกบ่ฮู้เรื่อง
โอ้ อันไหนว่าดี
แม่นอันนี้เฮ็ดเบิด
เฮ็ด โอ้สุดยอดแห้งนะครับนี่ พี่น้องเอ๋ยกลางเดือนสามสีเอาเอาพายุเข้าลมพัดใหญ่ ฝนใหญ่มาฤดูแล้งอีสานแห่งได้ซุ่มเย็น ดวงตะเว้นคำคอยอึ่งลอยข้อพ่อฝนใหม่ ห้องเงงางเงงางในอุ้มไม้ไต่มาต้มกะคักแห้ง ซุ่มหมู่ม่วนแมงไม้ไต่ตอมไฟผ้ากันมวน แมงกินูนต้นลำดวนโตสีแดงเล่มยอดไม้หาสุไตเอามาต่ำ ความชุ่มช่ำจากฟากฟ้าเข้าในป่าก็มีเห็ดพี่น้องเอ๋ย เมืองอีสานบ้านเฮาของกินยังมีมาก ยังบ่อืดบ่อยากคันดูหาพ่อได้กินอยู่ สู่สู่เด้อพี่น้องสุขขี้ล้นแม่นสู่คน สวัสดีครับพี่น้องได้ครับมื้อนี้ก็นำพาพี่น้องนะครับมาชม เกษตรทฤษฎีใหม่ครับ เป็นการ ขุด อ่างเก็บน้ำนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โครงการของกระทรวงเกษตรนะครับ แนะนำซื้อหน่อยหนึ่ง
ค่ะแม่เดือนบางสีนะคะ
แม่เดือนวังศรีนะครับ แม่แม่เดือนครับเอิ้นแม่เดือนดอกอ่ะ
จ้า
อันนี้ แม่เดือนครับจักเดือนล่ะครับมาขุดให้ครับ
ขุดช่วงเดือนพฤษภานะ
พฤษภาเนาะ
จ้า
ไล่มากอะสิบเดือน
จ้าประมาณนี้
ประมาณสิบเดือนนะครับเนาะ มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับกับการเสียพื้นที่เกือบหาไรในการขุดบ่อ
ว่ามันก็ดีแล้วค่ะมันได้มีรายได้ตลอดเนาะ
เนี่ยเริ่มมีรายได้แล้วบ่ตอนนี้
แม่นตั้งแต่จกมาเนี่ยเริ่มปลูกแล้วก็เริ่มมีรายได้มาเลยค่ะ
โอ้จากยังก่อนหมู่เลย
จาก ผักนี่แล้วค่ะก้อนหมูนี่ลงผักตัวนี้ก้อนหมูนี่
หลังจากขุดเรียบร้อยแล้ว
จ้าแล้วก็มาลงกล้วย
ครับ ลงกล้วยเลย
แม่นจ้า
ในนี่มีกล้วยยังไงครับแม่เดือน
กล้วย หอมเตี้ยนะคะหอมไต้หวัน
หอมเตี้ยไต้หวัน
จ้าแล้วก็
น้ำว่า
น้ำบ้า
หอมทอง
แม่นจ้ะ
หอมทองมีนะครับ
มีมีอยู่ค่ะ
อ่านอกเหนือจากนั้นก็เป็นพืชผักสวนครัว
จ้าเล็กๆน้อยๆ
แล้วก็แนะนำปล่อยปลาไป หลายแล้วบ่ครับ
ปล่อยไปหลายอยู่ค่ะ
ปลายังครับส่วนมากที่ไม่เดือนปล่อย
มีแต่ปลานิ่นจ้ะ
ปลานิ่นเลย
จ้าเอากุ้งมาปล่อยแน่หอยแน่
ได้กินแล้วบ่ครับปลา
ย่างอยู่ค่ะยังไม่ทันได้กินค่ะเพราะว่ามันบ่ทันได้ใหญ่แห้ง
หมอนใหญ่แห้งนะครับ
จ้า
เดี๋ยวจะพาพี่น้องนะครับเยี่ยมชมรอบๆคู่นะครับแปลงเพิ่นนะครับว่า หลังจากที่แม่เดือนในโครงการมาแล้วมีการพัฒนาต่อยอด เป็นแบบใดแน่นะครับกล้วยน้ำว้าบ่นี่
ราคาน้ำว้าค่ะ
พันหยังครับแม่เดือน
เฮ้อลงพัน
คำว่าเตี้ยก็คือจัง
<laughs> บ่แม่นบ่แม่นเตี้ยเฮินอีหยังเนาะ
เบิดจนปวดข้อ
เอิ้นบ่แม่นพันเตี้ยเพิ่นพันหยังเนาะข่อยหลงแล้ว
ลงเนาะ
<laughs> เนาะ
หน่วยงามแห้ง
เอาน้ำว้าไปเลย
บ่ได้ห่อนะครับแต่ว่าก็หน่วยงาม
จ้าบ่ทันได้ห่อ
อันโกบขึ้นเลี่ยงกันงามนะครับ ด้านนี้นะครับมีหลายเครือเดี๋ยวพาเยี่ยมชมด้านพุ่นนะครับ
จ้า ไป
ต้นนี้เป็นขอบคู่นะครับเนาะขอบคู่บอ
แม่นค่ะขอบคู่สาค่ะ
ขอบคู่บอก็คือใส่กล้วยไปเลย นี่ก็น้ำว่าบ่ครับนี่
แม่น้ำว้าคือกันค่ะ
โอ้ปีมันนี่ครับไม่เดือนได้ขายบ่
ปีก็ได้ขายค่ะ
ปีก็ได้ขายนะครับ
จ้า
ตอนนี้ก็เริ่มมีเครือใหญ่แล้วใบมันนี่มีคนมาถามบ่ใบ
ใบยังบ่ทันมีคนมาอยู่ค่ะเพราะว่าเพิ่งเฮ็ดเนาะเพิ่น
เพิ่งเฮ็ดนะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
ตอนนี้เด่นๆเลยเนาะไม่เดือนนี่คือกล้วย
แม่นค่ะนั่นเด่นเป็นกล้วยหลายเป็นหลักเลยล่ะกล้วย
กล้วยนะครับตัวห่อนี่คือกล้วยหยังบาดนี่
กล้วยไอ้หอมไต้หวันจ้า
ใบมันคือบ่ค่อยงามเบิ่งหน่วยมันก็นะ
อันเพิ่นตัดใบเพิ่นว่าเพิ่นสิเลี้ยงหน่วยนะคะ
โอ้ หน่วยสุกเหลืองบ่ครับ
สุกเหลืองค่ะหอม
สุกเหลืองหอม
สาวเพิ่นบ่ถึง
ได้ซิมแล้วบ่ได้ซิมแล้วบ่
ได้ซิมแล้วค่ะ
โอ้ยผุนนะครับ หวีใหญ่แห้งนะครับเนาะ หวีใหญ่ผิวดีแต่ว่าสภาพต้นคือจังบ่งามมันใด เหี่ยวๆเนาะ
บ่แม่นเอาเอาขยายหน่อ
ขุดหนอมัน
แม่นจ้ะแปลว่าเขาสั่งหน่อน่ะนะค่ะ
โอ้มันได้เหี่ยว
ขยายพันธุ์จ้า
เขาห้ามขุดเหมือนตอนเป็นปี
แม่นจ้ะเพราะว่าผู้คนอยากได้เพิ่นก็ต้องการ
อยากได้เงิน
<laughs>
<laughs> อยากได้เงินช่วงมันเป็นนอ
แม่นจ้ะ
ครับเลยขุด หลายเติบเติบอยู่ครับนี่ มีหลายต้นอยู่นะครับ หอมทองไต้หวัน
บ่งามแต่ว่าถ้าหน่วยก็สมบูรณ์แน่อยู่ดอก
ต้นบ่งามนะครับแต่ว่าหน่วยเต็มแห้ง มีคนถามพันหลายแล้วบ่ครับ
มีอยู่ค่ะมีหลายออเดอร์เพิ่นก็เข้ามาหลายอยู่ค่ะแต่ว่าหันบ่ทันเฮ็ดให้เพิ่นนะคะตัวนี้มัน
โอ้ ขายจังไหนครับนอมันไม่เดือน
หน่อละห้าสิบบาทค่ะ
โอ้ราคาดีตัวนี้มันพวกฟ้าขุดตอนเป็นปีอยู่ตัวนี้
<laughs>
หงตำ
หุ่งตำก็มี
หงตำก็มีนะครับแล้วก็ ระหว่างปลูกกล้วยก็มีมะเขือเข้าไปนำ ก็คืนบ่
เครือ
เขือขาว
ขาวบ้านเฮาเนี่ยค่ะ
ปลูกให้นอนจอ
บ่เห็นนอนจอ <laughs> เก็บบ่ทัน <laughs> มันเก็บบ่ทัน
<laughs> ปลูกให้นอนจอปลอดสารครับปลอดสารสุดนี่เนาะครับกล้วย
แม่นจ้ะ
ด้านบนนี่เลยครับบัดนี้เครื่องคู่นะครับบัดนี้ นี่เลยนะครับสีเขียวๆเป็นพืชผักเนาะ
จ้า พืชผักสวนครัว
เก็บขายแล้วบ่ครับตัวนี้
เก็บขายตลอดค่ะ
ตัวนี้เริ่มตัวนี้คือตัวสร้างรายได้เลย
แม่นค่ะ
ในปัจจุบันนะครับก็คือ ผักโหระพา
โหระพา
สังเกตยอดแสดงว่าเก็บทุกมือ
เก็บทุกมื้อค่ะ
โอ้ยาวไอ้หอดผุนเลย เป็นคู่ ด้านทิศตะวันตกนะครับ
ตัวนี้เราสั่งรายได้ตลอดเลยล่ะค่ะตัวนี้
ขอบด้านในใส่กล้วยแล้วก็ ทุกเงาของกล้วยก็เริ่มมีเครือเนาะ
จ้า
ครับ ปลูกครั้งหนึงนี่ เก็บได้โดนบ่ครับ
เก็บได้ตลอดนะค่ะ
เป็นปีพุ่นบ่
เป็นถ้ารักษาได้คือสองปี
ปัดโถปลูกครั้งเดียวเก็บสองปี
จ้า จ้า
เอามันคุ้มบ้านนั่นบ่
คุ้มนะคะ
แล้วก็เก็บได้ตลอดนำ
แม่นค่ะ
กันไกลหนีบเลยบ่ครับ
เป็นกรรไกรหนีบค่ะ
บำรุงด้วยหยังครับเงามัน
ได้ขี้ไก่จ้ะ
ขี้ไก่มักขี้ไก่
จ้า บ้ามาขี้ไก่แห้งเพิ่นนี่
แล้วก็หดน้ำ
จ้า
โรคมีบ่ครับโรค
โลกก็ธรรมดาค่ะก็บ่ค่อยมีค่ะ
ใบงามเด้อนะครับพี่ ใบงามนะครับโหระพา กินกับลูกศิลกินกับลาบ
จ้า เก็บซุมือเพิ่น
เก็บทุกวันวันละจักถุงครับ
จ้า วันละสิบกว่าถุงสิบสี่
ถุงจักบาทเดียวนี่
สิบห้า เดี๋ยวนี้มันสิลงช่วงนึงมันก็แปดสิบบาทเก้าสิบบาทจ้ะ
ถุงหนึ่ง
จ้า
โลละแปดเก้าบาท
มันบ่แม่นถุงหนึ่งก็สามโลค่ะ
โอ้ถุงสามโลหนึ่งนะครับห่วย
จ้า
แพงอยู่ตัวนี้
จ้า
มันพ่อปลูกอยู่ตัวครับนี่
ช่วงนึงในถุงละร้อยห้าสิบ
ปัดโท สิบ่
แต่ว่าช่วงนี้ <laughs> นี่ละรายได้
รวยซื้องัวได้หลายโตคนบ่ ตัวนี้เป็นด้าน บนของคู่นะครับบนด้านเหนือทิศเหนือนะครับ
บนขอบคู่
ขอบคู่พักแรกเป็น
ขอบสระ
ปลูกตะไคร้ก่อนขอบสานี่เอ้ากบก็มีสบ่
จ้า กบก็มี
มาเองบ่กบ
มาเอง
โอ้
ส่วนดีวันนั้นนี่ช่วงนั้นมันก็บ่อยู่นี่นะ
อืม
บ่บ่ลงนะสิบ่ตื่นคนนะเพิ่นคุ้นคน
บ่ตื่น
แม่นจ้ะ
ขอบบ่รอบเลยเนาะ
จ้า
ตะไคร้ พอเก็บขายล่ะ
พ่อเก็บแล้วค่ะพ่อบ่ทันได้เก็บ
วันนี้เก็บ
รอราคาก่อน <laughs>
<laughs> อันนี้เทิบขึ้นมาเป็นผักสั้นแรกนะครับเป็นผูกผักสวนครัว
ค่ะ
เห็ดหลังคาให้เรียบร้อยเป็นพวกหอมพวก
ออก
พวกหอมบ่ครับหลักๆแล้วก็เทิบขึ้นมานะครับเป็นตะไคร้
หอมจ้ะหอม
แล้วตามโดยกล้วยน้ำว้าเตี้ยวะ
ตะไคร้ข่า ค่ะตัวนี้น้ำบ้าเตี้ยค่ะ
น้ำว้าเตี้ยนะครับพี่น้อง เป็นเครือเบิดแล้วคือกัน
<laughs> ตัวนี้มีปูพันปี
แต่ว่าก็มีอย่างหนึ่งที่ซับวางไว้คือบักพร้าวเนาะ
จ้าข้าวน้ำหอม
พร้าวน้ำหอมนะครับน้ำว้าเตี้ยเด้องามของเพิ่น ไต่น้ำว้าก็มีคานะครับ คาก็ถือว่าสิได้เก็บกินล่ะ เริ่มมีรายได้จากการขายผักเนาะ
จ้า
อันดับแรก มีหยังอีกครับกล้วยให้ได้ขายบ่
กล้วยยังไม่ได้ขายค่ะ
ขายแต่นอ
ขายแต่นอ
นอได้ขายแล้วนะครับสำหรับกล้วย ผักนี่ขายไปแล้วรอบนึงแล้ว
สามรอบแล้วค่ะ
สามรอบแล้วนะครับโอ้
ผักนี่มันอายุมันสั้น
อันนี้ไงวันนี้คือห่อไว้นี่
ค่ะ
ไง แล้วก็ด้านบนคู่นะครับเพิ่นก็มีการปลูกผักทั้งเบิดเลยกำลังใส่ขึ้นโลใส่เข้าไปใหม่ คาอหยังครับนี่แห้งนี่ข้าวเหลืองบ่
ข้าวเหลืองค่ะเพิ่งปลูกใหม่ค่ะ
เหลืองอีหลีครับ เหลืองงามเนาะครับเนาะ
จ้ะ
<laughs>
<laughs> เหลืองไป
ข้าเหลืองครับนี่กำลังเหลืองงาม ปลูกยังครับผุนแถวยาวๆนั่น
ค่ะ
นี่นี่นี่อยู่ใต้นี่
โอ้นี่ก็ผักคือกันล่ะผักชีค่ะผักชีหอมเฮานี่นะผักชีหอม
ผักชีหอมนะครับจากผุ่นไป
พึ่งพึ่งว่านใหม่ค่ะ
ยาวไปผุ่นครับประมาณสักห้าสิบเมตรได้นะครับ โครงการใหญ่แห้ง แล้วก็ขอบสุดท้ายของสาก็คือกล้วยนะครับบ่ขาด ปลูกหลายอย่างเด้อครับนี่
หลักๆคือกล้วย
แสดงว่าโครงการของเพิ่นนี่ เฮ็ดให้เฮาเมื่อยขึ้นหลายได้นี่
<laughs>
ปลูกหลายนะ เมื่อก่อนต้นนี้เป็นไหนาบ่ครับ
แม่นค่ะเป็นไหนา
เป็นที่นา
เป็นไหนามันก็เลยเปลี่ยนใหม่บัดนี้
เสียดายแน่อยู่บ่ครับ ก็ความรู้สึก
ก็แต่ว่าเสียดายก็ก็บ่ปานใดเนาะค่ะเพราะว่าคืออยากเฮ็ดจังซี่มาโดนแล้วนะ
คิดอยากเป็นแบบนี้แล้ว
แม่นจ้ะ
อยากปรับเปลี่ยนจากแบบเก่า มาสู่การทำเกษตรทฤษฎีแบบใหม่แน่เนาะ
จ้า
เคินว่าทำเกษตรแบบผสมผสาน
แม่นจ้ะ
ครับหลักๆกะในบ่อก็คือเป็นที่กักเก็บแหล่งน้ำนะครับ แหล่งน้ำเก็บไว้ยามฝน
จ้า
แล้วก็เราสามารถผันมาใส่ยามแล้งได้ แล้วก็สามารถเลี้ยงปลาได้นำ คู่ด้านทิศตะวันออกนะครับด้านนี้ สันแรกปลูกบวบนะครับผลว่ายไปแล้วกำลังปลูกขึ้นมาอีกบ่ครับ
เพิ่นว่า กำลังปลูกใหม่ก็มีค่ะกำลังขึ้น
กำลังขึ้นมาอีก
จ้า
พืชผักสวนครัวครับฟังนี่บักพริกปี เขียวๆนี่ครับของแท้อยู่ครับผมบ่ซิมดอก
<laughs>
เผ็ดแน่นอน
เขือ
นี่นะครับปลูกมะเขือเทศ
จ้า
ได้หดอยู่บ่ครับฟังพี่
บ่ทันได้หดดูมื้อเช้า <laughs> แม่นจ้ะ
เหี่ยวๆจักหน่อยเนาะ มะเขือเทศเอามันเป็นหน่วยอะไรตัวนี้หน่อยนี่
จ้า
ตำบักหุ่งบ่ครับ
แม่นจ้ะบักเขือเอิ้นบักเขือหยังก็บักเขือเคียบ้านเฮาน่ะนะเอิ้น
อืม แม่เดือนครับแสดงว่าตอนนี้เนาะ ซ้ำว่าผักสิกินในครัวเรือนนี่เฮามีครบเด้
มีครบเลยค่ะ
เนาะ
แม่นจ้ะ
จะไข่มีข่ามีพริกมี
จ้า
โหระพามีบักเขือส้มมีบักฮุงมี
มี จ้าบักเขือ
บักถั่วมี
มีวัตถุอย่างค่ะ
มีเบิดทุกอย่าง
แล้วนี่กำลังปลูกมะระขึ้นอีกค่ะกำลังแซมขึ้นมาค่ะ
มาละ
มะระ
ซ้ำบริโภคในครัวเรือนนี่ถือว่าเฮามีครบ
แม่นจ้ะแม่น
แล้วก็เริ่มมีบางอย่างที่เพิ่นปลูกหลายแล้วก็ได้ขายไปนำอย่างบักเขือนี่ก็ได้ขาย
แม่น
บักพริกนี่เพิ่นก็จิได้ขายนะครับบักพริกเหลืองบ่ครับ
<laughs> บักพริกพริกปีบ้านเฮามันหันเป็นแต่ว่าได้ปลูกบ่ได้อันนี้เนาะ
ออร์แกนิกครับสู่กับธรรมชาติไปเลย แต่ว่าก็ให้ผลผลิตอยู่ครับบักทั่ว
ถั่วก็สิเบิดรุ่นนั่นล่ะ
ทั่วอุ้มนะครับ บ่ได้ซักข้างพวกนี้
แม่นจ้ะ
เก็บตำได้เลยปลูกไม้บ่ครับกล้วยด้านขอบ
แม่นค่ะตัวนี้ปลูกใหม่ค่ะ
ปลูกไม้เลย
ขยายใหม่
โอ้ปกติหน้าแถวนี้เค็ดเข่างามบ่ครับแม่เดือน
งามค่ะหน้าแถวนี้งาม
โอ้เป็นตาเสียดายหน้าแถวนี้
<laughs>
เอามาเฮ็ดคู่เล่น
โอ้ยเหมือนคู่เหรียญนะคะของแท้เลยเด้ค่ะนี่
<laughs> ด้านนี้ กำลังปรับดินใหม่ด้านทิศตะวันใต้นะครับโอ้ทิศตะวันใต้ทิศใต้เนาะ
จ้า ทิศใต้ทิศใต้ค่ะ
นี่นะครับคู่ใหญ่สุดบ่ตัวนี้
กะ
ซ้ำๆกับข้างบน
ข้างผุนใหญ่กว่าค่ะ
ฟังหุ่นใหญ่กว่า
แม่นจ้ะ
ปลูกยังครับนี่ไทยไม่แล้วนี่
กะคิดว่าสิลงผักคือเก่า
ก้อนนานั้นปลูกผัก
แต่ก้อนนั้นนั่นปลูกแตงกับถั่วจ้ะ
เต็มเลย
จ้า
ขายไว้ล่ะ
ขายหมดแล้วค่ะ
ได้หลายวันไหนครับแปลงนี้
แปลงนี่ก็อยู่วางหมื่น
ประมาณหมื่น
จ้า
โอ้เห็นเงินหมื่นอยู่ที่สัน
<laughs>
โอ้เห็นเงินหมื่นแล้วนะครับพ่อได้
จ้า
กินได้ใส่อยู่ แล้วก็คู่ด้านล่างนะครับกล้วยน้ำกล้วยน้ำว้าป่ะครับ
น้ำบ้าค่ะน้ำ
โอ้เครืองามแห้ง
ตัวนี้น้ำบ้าเตี้ย
พอดีนะครับเดือนหกฝนตกใหม่เครือตึง พวกไตเขียดลักกิน
หันเสด็จได้ป่ะนี่
พุ่นอ่ะปุ้ยพุ่นอ่ะเครือ งามแห้ง มีความรู้สึกอย่างไรครับที่เราเห็นกล้วยเฮางามๆมีแห้ง
โอ้ยก็มีแห้งแล้วเนาะ <laughs> ดีใจแล้วล่ะได้ผลผลิตแนวนี้
<laughs> ว่า
จ้า
นี่ก็เป็นหน้าเขาเฮาบ่ครับ
แม่ค่ะหน้าเขาค่ะ
เขาหน้าแรง
เขาหน้าร่องให้เขาหน้าแรงบนค่ะ
คู่นี่สูงแห้งเนาะ สูงแห้งเด้อนะครับพี่น้องคุณ แต่ว่ามองตีนผู้คู่คนปลูกกล้วยนะครับ ยังใส่ได้อีกหลายอยู่ตัวครับแม่เดือนนี่
จ้า
ว่าไม่ได้ได้สามสั้นกันเลยตัวนี้
ว่า
เฮ็ดกล้วยสามสั้น
ก็ว่าสิลง
งามแห้งนะครับ
คู่มันสูงมันสั้นลงไปเนาะค่ะ
นอมันเลยครับซื้อเขามาอยู่บ่ครับ
นอก็ซื้อซื้อเขาขึ้นมาค่ะ
เริ่มต้นซื้อนอ
จ้า
ปัจจุบันไม่ได้ซื้อแล้ว
ปัจจุบันบ่ได้ซื้อ
ขายเอาคานอขึ้น
<laughs>
<laughs> อันนี้ยังครับนี่พันยังนี่
ค่ะ ไอ้ ท่านคือกันล่ะค่ะเพราะไอ้
น้ำว่าบ่
น้ำว่าคือกันนะคะน้ำว่าสูง
บ่มันเตี้ยเนาะ
บ่แม่นจ้ะ
สมบูรณ์แห้งเนาะเบื้องจากเครือมันครับหน่วยสมบูรณ์แห้ง แล้วก็สลา
จ้า
นอนเว้น แต่ว่าสูงแห้ง
<laughs>
นี่ครับบรรยากาศ ด้านทิศตะวันตกเป็นด้านทิศที่สมบูรณ์แห้งปลูกก้อนบ่ครับแม่เดือน
ปลูกก้อนค่ะปลูกก้อนทั้ง
ด้านนี้ปลูกก้อนนะครับพอย่างเข้ามามันไก่ข้นเนาะ
จ้า
แล้วก็อย่างหนึ่งด้านนี้เพิ่นจะปลูกผักน้ำเนาะ
จ้า
มันก็เลย น้ำครบเนาะ
แม่นจ้ะ
ระบบน้ำสมบูรณ์นะครับด้านนี้ปลูกผัก ปลูกกล้วยนะครับ ระยะเวลาสิบเดือนนะครับกล้วยก็ ออกปี
กำลังกำลังออกเลย
ครับออกปีออกหมากนะครับ เป็นระยะเวลา ปกติแล้วนะว่าคือแปดเดือนครับเริ่มแท่งปี
แปด แปดเดือน
แต่ตอนนี้แปดเลยมาเดือนหนึ่งเขาเดือนที่เก่านะครับเริ่มสมบูรณ์
ค่ะ
พูดนะครับกล้วยเพิ่น ด้านนี้ปลูกผักบ่ครับนี่
แม่นจ้ะผักกับพริกจ้ะ
ผักอัน
ผักไอ้แมงลักมะขี้ตู
ผักอีตูนะครับ แล้วก็มีพริกสำหรับกิน
แม่นจ้ะ
หรือขายพร้อม
ทั้งกินทั้งขาย <laughs>
นี่นะครับกล้วย ได้เก็บเดี๋ยวบ่ครับพริกยัง
ย่างย่างค่ะเพิ่งเป็น
โอ้งามเหมือนกันตัวละปลูกเอาเจาะก็ได้
<laughs>
นี่ดินมันดีบ่เหรอ ดินใหม่
ว่าดินก็แม่นมันเป็นดินใหม่บัดนี้หมู่นี่มันมักดินแบบว่าดินเหนียวแน่เหลืองแน่น่ะนะ
โอ้ครับ แต่ช่วงนี้ราคามันบ่ดีเนาะเอาไปกิน
แม่นจะเอาไว้กิน
แต่หัวจิงไข่เจ้านี่มันพ่อ
พอสิเอาออกแล้วเราถามราคาก่อน <laughs> ถามราคาก่อน
เอิ้นแม่ค้ามาเอาแล้ว กอใหญ่แห้งเนาะ ห่างประมาณเมตรหนึ่งบ่ เมตรเมตร
กับเรื่องเม็ดนี่แหละค่ะ
ประมาณเมตรนะครับเนาะ
จ้ะ
โอ้งามแห้งบักแข้งก็หลายเด้อนะครับบักแข้งบักเขือ
แขมเครือ
บ่มีบักฮุงหลายเนาะพวกบักฮุงห่อแล่น
เพิ่งเพิ่งปลูกค่ะ
อ่าสุดท้ายนะครับก็ขอบคุณแม่เดือนนะครับที่เยี่ยมชมแปลงแล้วพี่น้องอยากจะสนใจอยากสิได้มีหนอกล้วยขายแล้วบ่
จ้า มีแล้วค่ะแต่ว่า
มีหนอกล้วย
สีเขาเริ่มขยายประมาณ พฤษภาคือเดือนหกเลยเนาะ
ครับ
พฤษภาเนี่ยแหละค่ะ
พฤษภามิถุนา
ใครต้องการได้ก็สั่งได้นะคะ
ครับตอนนี้ยังเป็นหวีอยู่พันยาขุด
จ้า
ล่อพฤษภามิถุนานะครับช่วงฝนมาพอดีเนาะแม่เดือนเนาะ
แม่นจ้ะแม่นจ้ะ
ผู้ใดอยากขึ้นอยากได้กล้วยน้ำว้ามี น้ำว้าเตี้ยมี หอมไต้หวัน
จ้า
สุกเขียวบ่
สุกเหลืองค่ะ
หอมไต้หวันสุกเหลืองเพิ่นว่าแซ่บนะครับมี หรือว่าแวะมาเอาได้ที่มาชมได้ที่บ้านนั่นก็นี่
บ้านโนนสูงค่ะ
บ้านโนนสูง
ตำบลค้อน้อย
ครับผม
อำเภอสำโรงจังหวัดอุบลเรานี่แหละค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ